มาจ้าเพื่อนๆวันนี้กินแกงเปรอะกันจ้า แกงเปรอะง่ายๆ <laughs> ผักก็มีตามตามนี้เลยจ้ะ ต่อหั่นหน่อไม้เป็น ดุนใหญ่ๆเลยจ้า วันนี้เน้นกับไม่เน้นข้าวจ้ะเพื่อนๆ มาจ้าวันนี้กินแกงเปิดหน่อไม้กันจ้าเพื่อนๆ